ไปโดดมาครับกินข้าวครับ
มันสะพานมันจะมีไฟอยู่
เอ้ยย่างปลาตำหุง
มันมีไฟติดสะพาน
เซียนจ่อยสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับนี่ออกหมายครับ เราไหลห่างห่าง ขึ้นห่างแล้ว ตามมาเบิ้งครับมื้อนี้ ชิมานบ่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้เป็นกำลังใจไปลุยลุยลุย มื้อนี้กับทีมงานกับมากันมากมายหลายหน้าครับมันนั่นกันนวุฒินะครับ <laughs> โอ้นะ เออหลายหลายอยู่ครับนวุฒิแน่อย่างแน่พุ่นนะ หลายอยู่มาแต่เช้าอยู่ ตามเบิ้งครับ เฮ้ย พ่อแม่ไปไหนหนู หายไปไหนแล้วพ่อแม่ โดนไปแล้วมั้ง บอกไอ้ตัวใหญ่มาหน่อยดิ ตัวใหญ่ๆอ่ะ โอ้โดนไปแล้วมั้งนี่ Oh no! กระโดด ถือครับ กระโดด เปลี่ยนยางใหม่ครับเป็นยางเก่ายิ่งไว้ลูกมันตก เปลี่ยนยางใหม่ละ โดนนะครับ กดไทยประธานมาเร็ว โอ้ยยานมันหลุดได้หนูแม่นอย่างเลย ครับ เดี๋ยว ตัวนึง
ลงห่างแป๊บเดียวมันมีแต้มเลยวะ ปลานิลมาน่ะ
ยานมันถึกบางครับ บริวัติที่นั่นดอก อุ้ย มาแล้วครับ ตึกท้องน้อยเดียว เอ้ยใส่โลอยู่ โลน้อยๆครับ เอ้ยเจ้า เจี๊ยบแต้มแรกแหกหมานมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย เก็บแต้มครับ ปากกาใหญ่ ใหญ่อยู่ โอ้ วัดใส่ให้เบิ่ง ครับปากกาครับ ปากกากับ ปลาหมอตะกับนะครับปลาหมอช้างเหยียบแล้วแต่ที่เรียกครับ ไม่ได้ถ่ายเก็บตัวซ้ำ <laughs> โอ้ย คึมครับมันนี่ คึมบ่มีแดด ปลากับบ่ลอย เก็บเบิดนะครับเก็บโทรศัพท์พร้อม ไปโดนแล้วครับ โดนโดน โดนโดน โดนโดน
ไปเลยไปเลยช่วย บอกเลย ไปเลยเดี๋ยวกันตาย ปล่อยเลยปล่อยเลย อย่าไปลัง
โดนนะครับ ดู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  ฮะ
ปล่อยเลยเดี๋ยวเรือลงไปเอา
ปล่อยเลยครับ มา สิสุดแล้วได้นี่ ห้าสิบเมตรสิสุดแล้ว ดึงกลับมาได้แล้ว งานแหละ ให้มันพันอยู่งานแหละ มัดไปรถ <laughs> ล้ามไว้ครับ <laughs> ล้ามไว้เลยครับ เดี๋ยว จะลงไปเอาน้ำหลัง ให้มันพันหญ้าไว้ ดึงสายออกเกือบสุดหลอดแล้วพอดี เก็บปลาครับ เก็บปลาดู ครับ ฮะ โอ้ สามโล ครับปลาโด กะบ่ใหญ่ดอกกะ สองโลกว่าสามโลนี่แหละครับ บ่ฮอดสามโลดีดอก สุดยอดครับ แต้มนี้ มันมัน นี่ครับผลงานวันนี้ โอ้ย ปลากระสูบตัวหนึ่งครับปลานิล ปลากา น้อยโอ้การดู กะ เตียทีมงาน ถ้ากินข้าวปลาอยู่ครับ ครับ เตรียมอุปกรณ์กินข้าวปลา อู้นี่ก็ได้ พกมีดมาว่ามันสิมาล้มงัวพอดีนี่ โอ้ ว่ามันสิมาล้มงัวอยู่นี่พอดีนี่ โอ้งามงามงาม ทีมงานน้ำวุฒ ข้าวปลาครับ ครับปลา ปลาโดนี่แหละปลาโดปลานิล ครับปลา
เท่ากันแล้วไอโดตัวเท่ากันเลย
ปลาโดกัน
ใช่ไหม คอกเดียวกัน
ปลาสูดกับ จีลาบกินครับวันนี้เฮ็ดกินข้าวปลา โอ้เช็ดตั้มก็มาแล้วบัดนี้ โอ้ปลาโด โอ้เต็มคาราเบลเลยกลางกระบาลเลย
หงายท้องเลย
โอ้ ของแท้ครับนี่โอ้เช็ดตั้มเพิ่นยิงไหม
คอกเดียวกัน
โอ้ของผมใหญ่กว่าอยู่
โอ้พี่ต้อมมายิงโหดเหลือเกินหัวแหวะเลย
เออ
รุ่นเดียวกันนะ
ตายคาที่
แล้วสะพานท่า
ไอ้ปลาน่ะไปน่ะ
เอาละครับ
ปลามีสตัมนี่อยู่
การ อีก
เออนี่
อีกเมนูนึงกับนายาครับลาบปลาสูตรโอ้ได้การเชฟครับเชฟ
รอรอรอ
ครับ ต้มปลา ต้มปลาแกงปลานี่แหละครับ เมนูอะตำหู ก้อยปลาสูตร
เก็บภาพเก็บภาพ
โอ้ได้การ
อ๋อสีอุ่นสีอุ่นแกงอีกน้อยสดมันฮ้อนได้บ่นี่
มาครับกินข้าวครับ
มันสะพานมันจะมีไฟ
เอ้ยย่างปลาตำหู
ติดสะพานอยู่
ปลาครับครับทีมงาน
ขวาแวบมาเลย
ไก่พด